วิธีลงสินค้าใน Line Shopping สวัสดีค่ะ วิวนะคะ ที่ปรึกษาด้านการใช้งาน LineOA ค่ะ กดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆค่ะ
อย่างแรกเลยเราต้องโหลดแอปที่ชื่อว่า myshop มานะคะทุกคนก็คือแอปนี้เลยค่ะ คลิกเข้าไปค่ะ คือเจ้าตัว myshop เนี่ยค่ะ ลูกค้าจะเห็นเป็นคำว่า Line Shopping นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราบอกลูกค้าเราควรจะบอกว่าเป็น Line Shopping ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราทำการเชื่อมต่อบัญชีทางการตรงนี้ค่ะ เราก็กดเชื่อมต่อกับบัญชีที่เราต้องการจะลงสินค้านะคะ อันนี้วิวเชื่อมเอาไว้แล้วนะคะวิวจะมาลองลงสินค้าในนี้กันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ให้กดที่ด้านบนตรงนี้นะคะ กดมาแล้วนะคะ ก็เลือกตรงคำว่า myshop ค่ะ หลังจากที่คลิกเข้าไปนะคะ มองที่ด้านล่างค่ะทุกคนตรงคำว่ารายการสินค้านะคะ ให้กดด้านล่างนะคะ แล้วเราก็กดบวกสินค้าตรงนี้ได้เลยค่ะ เมื่อกดเข้าไปแล้วเขาจะให้เราใส่รูปนะคะ ก็เริ่มใส่รูปกันได้เลย อันนี้เขาจะใส่ได้สูงสุดที่ 7 รูปนะคะ อันนี้วิวจะใส่ให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนแล้วกันนะคะ เป็นกาแฟตัวนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็สามารถใส่ชื่อสินค้าได้เลยนะคะ แล้วก็ใส่รายละเอียดของสินค้าอันนี้แล้วแต่เราเลยนะคะ ซึ่งตัวรายละเอียดของสินค้าเนี่ยค่ะ นอกจากเราเนี่ยจะเพิ่ม เป็นข้อความได้แล้วนะคะ เรายังสามารถเพิ่มรูปภาพแทรกไประหว่างนี้ก็ได้ เราอาจจะใส่รีวิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คั่นไปกับตัวหนังสือก็ได้นะคะ ทุกคน ภาพก็จะมาอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็เราอาจจะใส่เป็นข้อความต่อจากภาพก็ได้ อันนี้แล้วแต่เราเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ให้กดตรงเรียบร้อยนะคะ อันไหนไม่ใช้ก็ลบไปนะคะ แล้วก็เราสามารถเพิ่มได้สูงสุด 7 รูปเลยนะทุกคน รหัสสินค้าอันนี้ก็คือแล้วแต่เรานะคะ ว่าเราจะมีหรือเปล่าก็ได้นะคะ หมวดหมู่ก็เลือกตามหมวดที่ตรงกับของเราเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ คุณสมบัติก็คืออย่างเช่น ถ้าเรามีหลายขนาดหลายแบบหลายสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้มาตั้งค่าคุณสมบัติได้ที่ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาใส่ราคาได้เลยค่ะ สำหรับใครที่แบบว่าจะมีส่วนลดให้ลูกค้านะคะ ก็สามารถติ๊กตรงนี้ได้แล้วก็เพิ่มเป็นส่วนลดไปนะคะ ก็พอเราใส่ส่วนลดเนี่ยราคาด้านบนนะคะ ที่ 290 ตรงนี้ก็จะลดลงนะคะ แล้วเราก็มาใส่น้ำหนัก นะคะ ต่อไปสต็อกเราก็ใส่ได้เลยว่าตอนนี้สินค้าในสต็อกของเรามีกี่ชิ้นนะคะ100 แล้วก็เพิ่มไปในสต็อก เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็กดสร้างรายการสินค้าได้เลยค่ะ ทีนี้ค่ะ สินค้าของเราก็จะมาปรากฏตรงนี้แล้วนะคะ วิธีการดูก็คือให้ไปตรงหน้าเริ่มต้นค่ะ เสร็จแล้วนะคะ กดตรงคำว่าเยี่ยมชมร้านค้าตรงนี้นะคะ เขาก็จะพาเราไปยัง Line Shopping ค่ะ สินค้าของเราเนี่ยก็จะไปอยู่ใน Line Shopping เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นแบบนี้เลยเห็นไหมคะ มาแล้วค่ะ ง่ายๆแค่นี้เลยนะคะ สามารถเพิ่มได้กี่ตัวก็ได้นะคะ ลองไปทำกันดูค่ะ